มา โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมือหัวหล่อเนี่ยนะกิน
เรียนลูกเรียนลูก
นี่ลูกบอลอยู่นี่ภูมินภูมิน
บอลนะ เฮ้ยคุณ
เพื่อนกินเหรอลูก เราไปบ้านแล้วไงลูกเพื่อนนะคิดก็น่าทำเหมือนกัน
เออไหนไหนไหนเพื่อนเทียนคนไหน เออ โอ้
พี่นาคินก็ไปอยู่ห้องพี่นาคินนะ อันนี้ห้องน้องภูมิน ภูมินมานี่แล้วภูมินอ่ะภูมินนะ มันก็อยากเล่นด้วยกัน
อ่ะทีนี้เล่นด้วยกันทีนี้เล่นด้วยกันเล่นกับเพื่อนเลยทีนี้เล่นกับเพื่อนแล้วเออเล่นด้วยกันลูก เออ เออ
<laughs>
อืม ลุงซานต้าก็บอกว่าคะแนนดีนะถ้าไม่ร้องเด็กไม่ร้องเด็กไม่งอแงลุงซานต้าก็จะให้คะแนน คริสต์มาสลุงซานต้าก็จะเอาของมาให้เด็ก
เด็กๆคนหน้า
ๆบางคนก็จะได้ห่อเล็กๆเพราะว่าดื้อ ร้องที่ร้องเที่ยวแงบางคนก็ได้ห่อใหญ่
โอ้ของเล่นมาอีกแล้ว
เล่นมาอีกแล้วครับ พูดครับด้วยสิลูก
ๆเด็กดีก็จะได้ของเล่นเยอะอย่างนี้เลยลูก
อ้าว แสดงว่าหนูต้องซื้อให้หน่อยนะ
โอเคครับ
พวกป้าป้า คุณอยู่ไหนคุณตำรวจ
ดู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  คุณทำอะไรอ่ะลูก เออ
เป็นจักรยานจักร จักรยาน
ไป ยึดไป ยึดไป ใจนะ แล้วก็นอน อะไรอ่ะ ไปดูหล่อไหม โอ้ว้าวหล่อจัง ว้าวหล่อจริง โอเคไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เล่นตัวนี้ไม่เล่นครับของคุณครู เอาไว้มาส่งให้เพื่อนๆ โอ้
นี่นะนี่นะ นี่กับเราไม่
โอ้ คุณมีหมดเลย ตัวจริง